มื้อนี้ขอเสนอเมนูยำวุ้นเส้นจ้ะยำวุ้นเส้นรวมมิตรเฮ็ดไว้แล้วจ้า ตอนเฮ็ดหิวจ้า บ่ได้ถ่ายทำวิธีการทำให้เบิ่ง เดี๋ยวเติม เพิ่งปิดร้านแล้ว เมนูนี้ เป็นเมนู กินแล้วแซ่บๆกินแบบส่วงๆ กินเมนูนี้บ่อ้วนจ้ะ มีแต่ความแซ่บเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เทเลยจ้ะ อืม หล่นบ่ฮึ หล่นไหมคะ ว้าว เรามาเริ่มกินกันเลยจ้า หิวแฮงแล้วจ้า อืม แซ่บ อืม เห็ดเข็มทอง อืม อืม ผู้ใดเฮ็ดยำคือแซ่บแท้วะ อืม เฮ็ดกินเองจ้ะ อืม อืม เวลาหิวๆนี่จ้ะกินอิหยังก็แซ่บหมด แซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้ อืม ตากล้องก็น้ำลายไหลนำแล้วจ้า <laughs> แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ อืม กรอบ อืม หมูยอหนัง อร่อย อืม แซ่บดีเด้อจ้ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะหิวๆฟ้าวเฮ็ดกินฟ้าวเฮ็ดกิน แซ่บ อืม อร่อยมาก ใส่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เห็ดหูหนูขาว เห็ดหูหนูขาวก็แซ่บจ้ะ เข้ากันดีกับน้ำยำ อืม แซ่บคักมื้อนี้ อร่อย กว่าทุกครั้ง อืม อืม อร่อย แซ่บคักจ้ามื้อนี้แซ่บคัก มื้อต้องขอตัวไปกินต่อก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่างเงี้ย <laughs>